สวัสดีครับ วันนี้ one TRAINEE มาอัดเพลงกันนะครับเพลง cover ของโปรเจกต์ใหม่ของเรานะครับ When I Was Born
ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป
ตอนเนี้ย พายพยายามจะเป็นโต
ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป
อย่าไปขยี้เสียงอย่ายอมให้ใครมาเปลี่ยนไป no อันนี้ไม่ใช่พาย อันนี้โต ไม่ยอมให้ใครเปลี่ยนไป
อืม
ไหนลองพูดเป็นบทพูดดิลองอ่านบทพูด
ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรัก
เออ
แต่อาจจะขี้หึงเกินไป
เนี่ยคือพายแล้ว คนชอบแล้ว
แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียว
เออรอแล้ว
ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่หึงเล็กน้อยแต่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้นอีกนานคงขาดใจ
โอเค ได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้น นั้นคงขาดใจ ฉันรอ
ร้อนหากใครมองนะ
เป็นสิ่งที่พายพูดเนี่ยตอนนี้แต่พายพูดแบบตวัด เออ ใจฉันร้อนหากใครมองนั้น ง้อกล้องไป
ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่หึงเล็กน้อยแค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้น อีกนานคงขาดใจ ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป
โอเคดีขึ้นเยอะแต่ว่าต้องสลัดให้ออกนะยังเหลืออยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นพาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังมียังมีอยู่แบบ original อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในในในวิธีการ อืม เพลงนี้ห้ามฟังไกด์ให้ฟังดนตรี ฟังดนตรีแล้วก็ร้องเป็นแบบเราเองห้ามนึกถึง ไกด์เด็ดขาดเลย
เพลงนี้คือเพลงของพายไม่ใช่พาย
อืม
cover Silly Fools
ใช่รูปสอง
ครับ
สูงครับ
ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป
แต่ถ้าพายข้ามกำแพงนี้ได้มันก็มันก็ง่ายขึ้นสำหรับพายคราวนี้เอาหมูเลยที่แบบร้องคือเคยเห็นนักร้องที่ร้องเพลงอะไรเป็นตัวเองไหม ทุกคนเป็นแบบนั้นนะศิลปินนักร้องที่ร้องเพลงอะไรก็เป็นตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ยเออพายต้องถึงเป็นนักแสดงแต่เราก็ต้องแบบ มีความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยเพราะคนจะชอบความเป็นตัวเอง
ความรู้สึกจริงๆเลยนะครับตอนนี้คือแบบว่ารู้สึกวิญญาณหลุดนะครับแล้วก็สับสนกับตัวเอง ว่าเอ๊ะ สรุปเราร้องเพลงกันยังไงกันแน่นะ ไม่รู้เพราะว่าเมื่อกี้ตอนอัดก็รู้สึกว่าก็เป็นตัวเองแล้วแต่ว่าแบบ อาจจะเพราะว่าซ้อมมาเยอะเกิน จนมัน ชินกับการร้องแบบนั้นหรือเปล่า ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองร้องเพลงยังไง ผมเป็นคนชอบร้องเพลงมากนะแล้วผมก็จอยกับเพลงมาก แต่อาจจะเป็นแบบ เราร้องแล้วเราแบบซึมซับ ลายเส้นคนร้องเหรอจนเราไม่รู้ว่าเราร้องไงเหรอ
นอยไหมอันนี้นอยไหม
น้อยดิดูหน้าดิ รู้สึกต้องการอะไรล้างหัว นั่นแหละครับแต่ว่าเราต้องไปทำการบ้านเพิ่มแล้วทุกคน อาจจะต้องไปหาว่า เราร้องยังไง ใช่ครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับที่ น้องๆคนอื่นที่กำลังร้องนะครับ กำลังทำตัวสบายๆอยู่ครับ
ไปทำการบ้านมาหรือยัง
ทำครับพยายามไม่ฟังแบบว่า original version เพราะว่าเดี๋ยวจะติดสำเนียงครับ
ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป
คือตรงเนี้ยโอเคขึ้นแล้วเป็นตัวพายแล้ว
โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ ทั้งที่ใจนี้ ไม่คิดแย่งเธอมาครองไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ
กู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 
โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ ทั้งที่ใจนี้ ไม่คิดแย่งเธอมาครอง ไม่คิดเป็นตัวสำรอง แต่ขอจองเธอไว้ในใจ บางทีอยากถาม อยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ แม้ว่าเรื่องจริง เป็นได้แค่ฝันละเมอ ฉันได้แต่คิดถึงเธอ เวลาที่จุดจุดจุน ฉันได้แต่คิดถึงเธอ เวลาที่จุดจุดจุน
โอเค มา
ครับ
ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจ สามสิบบาทเลยเก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ บางทีอยากถามอยากรู้ขอโทษครับ
มึงประสานอีกแล้ว
เออติดติดประสานเสียง
อยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
อ่ะ พี่ว่าเอ่อกดเก้ายังแบบ ไม่เนี่ย รักษาโรครักในใจ มันมันคือมันมันเลื้อยได้แต่มันก็ต้องมีความคม นึกออกป่ะความคมชัดในบางในในบางอย่าง ไม่งั้นมันจะนัวเนือมันจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ทุกอย่างดีหมดแล้วพี่ขอเพิ่มความคมชัดนิดนึง
ได้ครับ
นะ โอเค
ความคมชัดนี่คือผมออกเสียงชัดขึ้นหรือยังไง
ชัดขึ้นนิดนึง
โอเคครับ
เสียงเสียงเหมือนเหมือนเหมือนเราพูดอะเวลาเราพูดอะ เราจะแบบชัดกว่า
ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจ
อ่าไม่ต้องไปกดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปกดขนาดนั้นนะ
ไม่มีบัตรทอง รักษาโรครักในใจ สามสิบบาทเลยเก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ
ฟิวฟิวเริ่มมาแล้วเริ่ม
ดีแล้วอันเนี้ยดีแล้วดีดีเลย
ดีดี
พี่จิบไวน์
เหมือนกัน
พี่ถือแก้วไวน์จิบอยู่
ชอบเหมือนกันชอบเลยอะ
โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ ทั้งที่ใจนี้ ไม่คิดแย่งเธอมาครอง ไม่คิดเป็นตัวสำรอง แต่ขอจองเธอไว้ในใจ ฉันได้แต่คิดถึงเธอ เวลาที่จุดจุดจุด
โอเค ครับ
อันนี้คู่
โอเคครับ
ครับ
คือมันคนละขั้วนึกออกป่ะไอคนนึงก็โคตรคมเลยโชคเป็นคนร้องแบบเสียงคมมากชัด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 โบก้าจะเป็นคนร้องเสียงนุ่มแต่มันจะขายความชัดไอ้นี่ไอ้นี่นุ่มไม่มีเลยไอ้นี่นุ่มจัดเลยอะแบบมันก็เลยแบบ ใช่ป่ะถ้าเกิดบทก้าวยังพอร้องชัดขึ้นอะมันมันฟังดีมากเลยอะ เอออยากกลับไปร้องแบบงงงำนะ
ครับ
เออมันมัน นั่นแหละ แค่นี้แหละแค่สองเรื่องนี้ก่อน
พิมพ์พิมพ์เตือนนิดนึง
เพราะสองคนนี้เอาจริงมีเซนส์อยู่แล้ว
ใช่
มันเหลือแค่ปรับปรุงสองเรื่องนี้แค่นั้นเอง
นี่แหละเก่งขึ้นระดับหนึ่ง
เห็นไหมจากจากเมื่อวันเมื่อวันที่สิบสองใช่ไหมที่เราร้องแบบอะไรวะร้องยังชนเป๋เป๋มาแบบล้มไม่ล้มมามันแบบ ไม่ได้
รถครับ
ครับ
ดี
ดีครับดีครับ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ เรามาอัดเพลงอะ
เหนื่อยครับ
นี่ผมจะถามคุณดีกว่าว่าความยากในระดับเพลงที่เรามาร้องเพลงอ่าลูกทุ่งคุณรู้สึกยังไงพี่วะ
ก็ยากครับ แต่ไม่เกินความสามารถพวกเราครับผม
ในตอนตอนอ่าตอนแรกคือแบบยากเลยใช่ไหมแบบฟัง
เพลงเพลงที่ท้าทายว่าพวกเราไม่ไม่เคยฟังใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็แบบได้มาร้องแล้วแบบ ก็รู้สึกดีเลยครับ เพราะว่าได้แบบ แบบว่าทุกๆคนอะไรอย่างนี้เขาเขาแบบคอยแบบช่วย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 เหลือครับจนแบบทำได้เมื่อวานผมยังแบบว่ากึกกึกกักกักกันอยู่เลย
อืม
ใช่ยังแบบร้องแบบเฮ้ยอันนี้มันร้องยังไงนะมันทำยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
ทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมก็ ติชมกันมาได้นะครับผมเราจะเอาไปปรับปรุงนะฮะก็อยากให้ทุกคนฟังเพลงของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ก็จะทำให้มันดีที่สุด
เมื่อกี้นักข่าวตอนนี้เป็นนักแคสเกมแล้ว
<laughs> ทำให้ดีที่สุดนะครับผม ก็ฝากติดตามโชคเก้าด้วยนะครับ ใช่ครับวันนี้ เพลงนะ
ขอใจในจอง
ขอจองในใจนะครับ ศูนย์หกนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆก็ไม่มีใคร
เปลี่ยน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 เช้าเช้าเช้า
เช้าเช้าเช้า
เช้าลืมตาขึ้นมา
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิม
ๆอ่า
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆก็ไม่มีใครมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่
จังหวะยังเร่งมากเลยช้ากว่านี้ช้ากว่านี้ครับ
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆก็ไม่มีใครมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่
อ่ะใกล้เคียงโอเค
อยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง
อืมขออีกทีนะครับเร่งยังเร่งยังเร่งไปนิดนึง
Love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนให้รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่คนที่มีรักแท้คือใคร ใคร
มีบางคนที่แค่
มีบางคนที่แค่คนที่มีรักแท้คือใคร
อ่ะ
คนที่โทรผิดมาเมื่อวานตอนเช้า คนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอย อ๋อใช่หรือเปล่า
อืม ก็
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า Love I need somebody love มีบางคนที่แค่คนที่มีรักแท้คือใคร
คนที่มีรักแท้คือใคร ยาวหน่อยนะมันจบเพลงอ่า
คนที่มีรักแท้คือใคร
โอเค
หันมองไปทางใดก็เจอแต่คนรักกัน
อ่ะ มันดูกลัวๆว่ะ <laughs> ดูกลัวๆเนาะ
โอเคครับลองใหม่ Love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนให้รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย love ให้หัวใจได้รักใคร
เมื่อกี้ให้หัวใจได้รักใคร ขอไม่ต้องพ้วนมากมันพ้วนเกินไปเมื่อกี้เนี้ย
โอเค
ได้รักใครนะ
คนที่มีรักแท้คือใคร
โอเคครับ
โอเคก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เพลงเราชื่อ
I need somebody
นะครับผมก็เป็นไงบ้าง
ง่วงครับอยากกลับบ้านนอน
ไม่ต่างกันครับก็
ไม่พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไง อยากนอน
ตื่นกี่โมงอ่ะตีห้าต้องมาถึงนี่หกโมงอ่ะ ถ้า rhythm คือไม่ยากมากแต่ว่า ต้องจับแบบจับคำดี
ไม่ตอนแรกอ่ะคือตอนที่เรียนมาเพลงมันเร็วแล้วก็เลยไม่ชินครับ ที่ว่าปรับตัว
ๆ จริงครับ นั่นแหละครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ เพลงเราชื่อ
I need somebody
ครับผมของพี่บีสุกิตนะครับ เจอกันครับ
รอเอาใจมาแลกหัวใจ
ไม้อยู่เท่าไหร่
สิบห้าครับ
ว่าแล้วเชียว
เสียงความแตก
อืมเสียงกำลังแตกไงคือเสียงมันอะไรมันบิดเบี้ยวอะ
ที่รอเอาใจมาแลกหัวใจ
อ่า มาแลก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 แต่ว่าภาษาไทยอะแลก แลกแลก
รอเอาใจมาแลกหัวใจ
มาแลกหัวใจ
มาแลกหัวใจ
แลก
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 อ่า
รู้สึกว่าตอนตอนขึ้นมันแบบเสียงมันอยู่ในหน้าอกอะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเราเลือกช่องเสียงไม่ถูก
ต้องจินตนาการว่าแบบ
รอเอาใจมาแลกอ๋อ อ๋อ
ที่รอเอาใจมาแลกหัวใจของฉันไป ไม่ทำร้ายกันอีก
อ่ะ
ลองอีกทีได้ไหม
ได้อ่ะ
ที่รอเอาใจมาแลกหัวใจของฉันไป ไม่ทำร้ายกันอีก แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ
มันหมดแรงแล้วแบบจังหวะไปหมดเลย
ขอดีขอดี แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปทุกวัน
อ่ะอ้วนไปนิดนึง
แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปทุกวัน
เอ้ยอันเนี้ยร้องพุ่งที่สุดเลยเพราะเพิ่งเปลี่ยนคีย์มาด้วย
น้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก
ดีอันนี้ดี คำว่ามาอ้วนนิดนึง ถ้าจะร้องจังหวะนี้ต้องยาวกว่านี้นิดนึง
อ๋อพูดไปนิดนึง
อ่า
เท่าที่ผ่านมา
เนี่ยมา มาแล้วมันสรุปเท่าที่ผ่านมา พุชไปได้แต่ว่าต้องแบบยาวกว่านี้นิดนึงอย่าให้มันอ้วนหายไป
เท่าที่ผ่านมา
อ่า
คนนั้นเป็นเธอได้ไหม
อ่า
ไหม ไหม
อย่าเพิ่งให้จบเลย
ยังไงครับ
ได้ไหม
ได้ไหม
อ่าจ้าไป
ครับ
ครับ
มาคันสู้
ครับ
เพิ่งอัดเสร็จเป็นไงครับคุณซันเป็นไง
ก็สนุกมากครับ เจ็บคอ
เจ็บคอ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันบวกคีย์ขึ้นไปก็เลยแบบ
คิดว่าร้องเพี้ยนเยอะไหม
ก็ก็เยอะแบบ flip flip เยอะมากเราก็แบบแก้เอาอะไรอย่างงี้
อ่ามีอะไรอยากเพิ่มเติมบ่
ถามถามเหมือนแบบมันสัมภาษณ์
ใช่ผมเป็นพิธีกร
มีอะไรอยาก อ๋อเป็นพิธีกร
พิธีกรเจมาร์คเป็นพิธีกรมา
เพลงนี้ยากไหม ยากไหม
เพลงอะไม่ได้ยากแต่มันยากที่ตัวเราอะ
อืมยากมันยากที่
เสียงเสียงชอบพลิกไปมา
เสียงมัน flip พอเราแบบหาช่องเสียงของเราไม่เจอ
เสียงแตก
เอ่อ mix ไม่แข็งแรง ส่วนใหญ่ร้อง chest เป็นหลัก ก็เลยค่อนข้างทรมานในช่วงแรกๆแต่พอแต่พอพี่เขาเหมือนแบบเปิดร่อง mix ให้ก็ก็ดีขึ้น
จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอ่ยจบก็เหมือนกัน
มันเรียบร้อยมากเลยอ่ะ โอ้จะร้องเพลงแล้วมันต้องแบบเก็บเสียงเว้ยไม่ต้องไม่ต้อง
ผลลงเอ่ยจบก็เหมือนกัน
มันไม่กลัวแล้วมันง่วง ง่วงนอนปะเนี่ย
ไม่ครับ
จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอ่ยจบก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกัน
เออ
เมื่อกี้ผมเพิ่งอัดไปร้องไม่ได้เลยเมื่อกี้ ยากมากเลยครับ <laughs> ยากเท่านี้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมว่าผมต้องเก่งขึ้นครับผมก็ทำได้แล้วครับขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เลิกเรียนนะฮะ ผมเลิกเรียนห้าโมง
ทำไมกีฬาสีใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ดูแลน้อง
เหนื่อยแต่ต้องยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อ เชื่อว่าจะต้องมีคนที่
อ่ะ เหนื่อย สั้นๆนิดสั้นกว่าเดิม
เหนื่อย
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 อ่า เชื่อว่าจะต้องมีคน
เชื่อว่าจะต้องมีคน เชื่อว่าจะต้องมีคน
มานะ
เหนื่อยแต่ต้องยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อ เชื่อว่าจะต้องมีคนที่
เนี่ยเบรกตัวเองละร้องร้องไปเบรกเหมือนแบบดึงเบรกมืออยู่ร้องไปก็ดึงเบรก อัดเข้าไปยาวๆคือไม่ต้องไม่ต้องยั้งอย่ายั้งดิอย่ายั้ง
เหนื่อย
ยืดเหนื่อยอ่ะเหนื่อยอีกแล้วมันเหนื่อยจริงอ่ะมันต้องแบบไม่เหนื่อยเลย
เหนื่อย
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 เออ
เหนื่อย
อันนี้มันเหนื่อยอันนี้เหนื่อยจริง
เหนื่อย แต่ต้องยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าจะต้องมีคนที่
เจาะเชื่อว่าจะต้องมีคน
เชื่อว่าจะต้องมีคน แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปอย่างนั้น แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปทุกวัน
โอเค
คือฉันเจ็บ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปทุกวัน
โอเคเสร็จ เลยกลับเลยอ่ะ
มาอะไรอ่ะมาถึง
เสร็จแล้ว
อย่างเงี้ยเหรอ ว้าว
โฟโต้เสร็จแล้วเหรอโฟโต้อยากร้องอีก
ขอบคุณครับ เอาก็เสร็จแล้วนะครับโอ้โห อัดเพลงนะครับวันนี้เมื่อกี้ก็มีได้ทั้งคำชมคำติอะไรมานะครับผมก็คือเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็น เป็นคนที่ร้องได้ร้องได้แต่ว่าชอบแบบ เขาเรียกว่าไง
เบรกตัวเอง
อ่าชอบ ไม่มั่นใจเบรกตัวเองชอบแบบเฮ้ยได้เหรอพี่อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ ถ้าที่ผมคิดนะผมคิดว่า ผมเออไม่น่าไม่มั่นใจจริงๆใช่แล้วพี่เขาก็บอกว่าลองลองดีลองอะไรอย่างงี้
แต่ที่ฟังอยู่ก็เพราะนะ อืมฟังอยู่หน้าห้องเนี่ยเพราะ
ก็ต้องต้องต้องสร้างความมั่นใจครับ ผมชอบเบรกตัวเอง ก็มั่นมั่นใจด้วยกัน
ลองบ่อย
ๆอ่าใช่ผ่อนคลายอย่าไปคิดมากร้องไปเลย
ชิวๆ
ใช่เป็นตัวของตัวเอง
ผมร้องเพลงเก่งไหมครับ
เก่งครับ
เก่งครับ แต่เราต้องมั่นใจกว่านี้ครับ
อ่าก็เราสี่คนนะครับก็ขอฝากเพลงรักเธอไปทุกวันนะครับ
และก็เพลง
อ่า Your Ever ครับ
Yours Ever นะครับผม
ของโปรเจกต์อะไร
โปรเจกต์ When I Was Born
นะครับผมปีศูนย์แปดนะครับ
จุ๊บกล้องเลยจุ๊บกล้อง
สวัสดีครับตุลวัน trainee ครับ
สวัสดีครับพี่อวัน trainee ครับอยู่กับพวกเราแก๊งศูนย์เก้าครับทุกคน
ครับผม ถึงจะเด็กแต่
ตัวเป็นผู้ใหญ่นะครับใช่เพลงรักแท้ยังไงครับ รักแท้มันคืออะไรตับแต่ไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็จะสวยดี ใช่ก็ตอนนี้ก็ จังหวะไม่ได้ครับ มันเป็นจังหวะในท่อนเพลงนะครับ ตรงที่เป็นท่อนตูนร้องแล้วเพียวต้องมาร้องต่อคือ ยิ่งเห็นแล้วฉันไม่เข้าใจไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยคือถ้ามันมีมันมีดนตรีแล้วเพียวเพียวเพียว
อื ม หลง
จับจังหวะไม่ถูกหลง ตอนนี้ก็เครียดกันอยู่ครับ เพราะว่าร้องไม่ได้ครับ โดน produce ด่ามาแล้วครับ
โดน โดนบ่น
ก็ว่าว่าเออถ้าจับจังหวะอย่างนี้ไม่ได้ก็ร้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ก็แบบให้ไปซ้อมมา ใช่
เริ่มจะค่อนข้างหน่อยครับหิวข้าวครับ
หิวไหมครับ
จ้าจ้าจ้าดีดาดีดาดีดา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  จ้าดาจ้าดีดาดีดาดาดาดีดา รักเอ่ยรักเอ่ยก็เคยดูผู้คนรักกันครับ
อ่า
ได้แต่มองคนเหล่านั้นยิ่งเห็นแล้วฉันไม่เข้าใจ ไม่มีเหตุผล
อ่ะท่อนนี้เราเราต้องร้องถูกต้องเมื่อกี้เป็นท่อนของตูน ลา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 
ลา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 ไม่มีเหตุผล ที่ชัดเจน รักแท้รักที่อะไรตับแต่ใส่พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดี
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆสนุกได้แต่เราต้องใจเย็นๆนะ
ครับ ไม่มีเหตุผล ที่ชัดเจนอะไรมันดีไม่ดีที่เคยมองเห็น ก็แบบนี้ รักแล้วสุขอย่างนั้นรักแล้วเจ็บอย่างนี้แล้วยังไง ซึ่งฉันไม่เข้าใจไม่ขอรักใครละกัน
สดใสอยู่ในห้องเรียน ซนคงปากระดาษไปทั่วห้อง
ร่าเริงสุด
นะเนื้อมันบอก
ที่เคยมองเห็น แค่แบบนี้ รักแล้วสุขอย่างนั้นรักแล้วเจ็บอย่างนี้เลยยังไง
เพลงเนื้อมันกวนตีนเนาะ
อ่ะ
เออแบบนี้แล้วยังไงเออมัน
ใช่ แล้วยังไง
เออ
เอาเป็นเอาเป็นพูดอะเอาเป็นพูดอะ
เออ
รักแล้วสุขอย่างนั้นรักแล้ว
ตอนเนี้ย
เออ
สุขอย่างนี้แล้วยังไง
แล้ว
เออตอนตอนพูดอะมันออกแต่ว่าตอนร้องไม่ออกไง
เนี่ย เออ
เออตอนละเออ
เออ เออ
อย่างนี้เออต้องต้องเข้าใจเนื้อที่ร้องก่อน ตอนตอนนี้เราเราร้องตาม paper แต่เรา เราไม่ได้รู้สึกหรือไม่ ไม่ไม่เข้าใจเนื้อทำความเข้าใจเนื้อก่อนว่าทำไมมันถึงพูดอย่างนี้วะทำไมมันถึงชัดเจนทำไมแบบเนี้ยยังไงอะไรเงี้ยมันมีความหมายของมันหมดทำทำความเข้าใจแล้วแล้วพูดออกมาลองออกมา
รักแล้วสุขอย่างนั้นรักแล้วเจ็บอย่างนี้แล้วยังไง
อ่ามาร้อง
รักแล้วสุขอย่างนั้นรักแล้วเจ็บอย่างนี้แล้วยังไง โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รักแท้ ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน
เออ
ไม่มีใครมาทำชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่ ไปที่อื่น
เครียดครับ เพราะว่า ทีนี้เป็นครั้งแรก ใช่ไหม
ใช่ครับครั้งแรกที่อัดเพลงครับ
ใช่แล้วก็แบบต้องฟังอะไรนะโน้ตอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ก็ก็ก็เครียดครับ แล้วก็ ทำได้รู้สึกว่า
ทำได้ดีทุกคน
เราใช้เวลาอัดนาน
โอ้โห โอ้โหตั้งแต่บ่ายสามตอนนี้กี่โมง
ทุ่มทุ่มทุ่มยี่สิบเอ็ด
ตอนนี้ทุ่มยี่สิบเอ็ดอ่ะ สี่ห้าหก สี่ชั่วโมง
คือก็แบบรวมรวมถึง แบบ เอ่อร้องเพลงไอ้ Yourself ด้วย แล้วก็ร้องเพลง
รักแท้
รักแท้ยังไงด้วยครับ ก็คือแล้วก็มีรอคิวอีกก็เลยนานนิดนึงครับเพราะมีตั้งวันนี้ก็มีกี่คนนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดคนนะครับวันนี้ นี่มากันเจ็ดคนแล้วก็ตอนนี้ศูนย์เก้าก็เสร็จเรียบร้อยครับอยากให้ทุกคนไปติดตามครับเพราะว่า ตั้งใจเต็มที่กันมากครับ
ถึงจะเด็กสุด แต่
แต่ดีสุดนะครับ
ไม่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ คือก็อยากให้ทุกคนก็เต็มที่ครับเต็มที่ในแบบว่าความสามารถของตัวเองแล้วแต่ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามจริงๆครับ
ทำไมแดงยัง
โอเคครับทุกคนติดตามด้วยนะครับ YouTube one TRAINEE นะครับ
แล้วก็อย่าลืม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปกันเลย